สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาออกแรงงานพี่น้อง มาก่อตีนธาตุให้ผัวยายไฮพี่น้อง ครบรอบ
เยี่ยมเนาะ
สามปีแล้วพี่น้อง
แง่สัก
ได้เสียชีวิตไปจากเกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องรถไถหนีบ
มาไกลๆแน่ขี่
ดันใส่กับต้นไม้เสียชีวิตพี่น้อง
ที่เขากลางโลด
ผ่านไปสามปี ปีนี้แม่นครบรอบสามปีก็สิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นเนาะ
แยกภาค
ก็เลย มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนของหมอแล้วก็เลย
บริข่าวแล้วอาจารย์เขามาคุ้ม
มา สร้างตีนธาตุก่อตีนธาตุช่วยเพิ่นเนาะ เฮ็ดนำกันพี่น้อง กำลังขุดดินขุดดอนเกียมพี่น้อง
นี่มาใส่เล็กที่พ่อเขาโอ้ยเห็ดไปเห็ดมันนี่อยู่ที่ว่า
เกียมเฮ็ด
มันแต่มันดีแล้วว่ะ
ก่อตีนธาตุนั่นแหละ
มันมีไงมาใส่แล้ว
ถ้ามันนกอะไรขนาดว่า
เราขุดเป็นห้องลงพี่น้อง เทปูน
ในหน้าใส่อื้อขนาด
จังแล้วบ่ฮู้เลย
นกให้ตอนเฮ็ดนกเลี้ยงเขาลายนกเอี้ยงเขาลายขนาดเงี้ยบ่ได้เป็นวินเฮ็ดซุ่มมาให้แล้วคนน่ะ
หมอนะ อันนั้น อันไหนเพราะอันนั้น เราไปอยู่ผู้เราไปอยู่เราก็เลยไปจักเรารู้อยู่ไหน
หมดแล้วบ่ได้ลงเถื่อพอแต่แล้วเขาบ่ได้บ่ได้ลงหน้าจักเถื่อเลย
เพิ่นลงไปโรงหมอไว้เพิ่นว่าว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเจ้าจะพาเศร้าได้ว่าข่อยจะไปยิงนกแล้วจังเศร้า เป็นวินเงี้ยบ่ได้
ไป
โอ้ยคือ เฮ็ดซุ่มมาให้แล้วพุ่นน่ะไปโลกพุ่นน่ะ
นกยัง
นกเลี้ยงขนมนกเลี้ยง
นกไหวบ่
มาให้
โอ้
โอ้
ข่อยยังบ่ได้ลงให้หน้าจักเถื่อได้พอแต่แล้วเขามา
เออ
ยังบ่ทันย่างวิทย์หัวว่าซั่นซะ
ดินก็แถวนี้ก็บ่แข็งปานใดพี่น้องก็พอขุดอยู่
ว่าเจาะทางเจาะทางยังบ่ได้เห็นครับ
เออ
บ่แข็งปานใดดินอ่อนๆเพราะว่าฝน เราก็เซาตกหว่างหนึ่งนี่พี่น้อง ดินยังอ่อนๆเราสิขุดร่องอันนี้ เทปูนเทหยังเนาะพี่น้อง
เจ้าไปหน้าล่ะผมบอก
กับกาอ่ะยานี่แกหัว
เออ
ยังบ่ได้ลงไปจักเถื่อได้เลย
ห้าเนี่ยคุณยาวแต่
หักทาง
นี่อันนี้เริ่มจะแข็งพี่น้อง โอเคพี่น้องถ้าไผเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอบ้านนอกเลยเด้อพี่น้อง นี่มาเบิ่งอ้ายใหญ่เรา แข็งหม้องนี้พี่น้อง แข็งหลาย ขี้ฝุ่นไงกุ้มๆ แข็งพี่น้อง
เฮ็ดว่าเฮาเฮ็ดนำบ่เป็นแนวเฮาก็เนาะ
มันลองกันนะมันมัน
ออกแรงงานมื้อนี้สี่คนพี่น้องช่วยกันสี่คนห้าคน
เอา
กาสินานแล้วแหน่เอาอยู่หมดมื้อ
ลงของมือนึง
คุณรู้บ่มันมือหนักกระเทิน
จับกล่องเลย
เสียงแข็งขนาดพี่น้องนั่นนี่เนาะ ก่อตีนธาตุนี่คาดไว้ว่าประมาณสามมื้อให้สำเร็จเนาะพี่น้อง
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร หาแม่นแล้วแหละ
สี่มือแล้วอยู่
อันนี้เราก่อชั้นลุ่ม
จะหายเนาะเห็ดที่ฐาน
เออ
ชั้นลุ่ม
สำเร็จเพื่อน
ลุ่มสุด
โอ้ยสาม
หลัง
ทำเฮ็ดเพื่อนลัง
มือโอ้ยประมาณสี่มือห้ามือ
กำลังขุดกำลังเกียมพี่น้อง
มือนี่ก็พอได้แต่ตีนมันนี่
เทพื้นได้นี่มือนี่นะ
เออก็พอได้แต่พื้นมันนี่แหละนี่
บอเทพื้นตัวนี้แล้วใครแน่นี่
เออ
พื้นใหญ่ได้ตัวนี้ที่เริ่มจะพื้นน้อยแน่เลย
เอาแต่พื้นอันนี้มันนี่แหละ
เคยเพิ่นพุ่น นี่ลูกเคยเพิ่นนี่พาไปนะ
แดดพี่น้องแดดขนาด <coughs> อันนี้ก็คือลุงของหมออีกเนาะสร้างพี่น้อง คนดินทราย <coughs> อืมมีไอน้ำอีก กอยปูนใส่ กระซ้ำใหญ่ กระซ้ำดำ เปิดน้ำใส่นี่เทใส่นี่มันจะบ่เปื้อนพี่น้องเฮ็ดแล้วล้างง่ายสำบาย
พ่อบัดนี้หินนั่น
ล้างผสมปูนพี่น้องเมื่อยนะผสมปูนแดดๆพี่น้องมันแดดสุดเลยมื้อนี้
ลินลุมลินลุม ไงลุมขึ้นมา
แขนนี่พี่มาจักวะ
หมอบอกแค้นไงลุมคุณ
มันลงก้นรถบ่
ว่าเขากระล้นได้มันก็พอดีได้ครับ
มันอยู่ลุมพุ่นเลยไปกลนเทิงแทงเถอะแทงลุม
เมื่อยสิ
เอาไปใส่มันมาจังเอา
เออเอาไปใส่รถได้บาทเนี่ยขนาดพ่อแล้ว
ไว้แต่คู่นะตักกันเอาเว้ยไปช่วยพี่เรียกเลยอุ้ย มาคู่นั่นละบ้าอย่าไปตักอย่าตักมาให้คู่นะ
ย่อนี่เป็นยายตัวเป็นยังกัน ย่อกระถางไปปล่อยยายยายมันเป็นยัง
เออ ง่ายเนาะ มันนักมันนัก
โอ้ยมันจะไปย่อได้เหรอเขาปานนี่มันเอาย่อเลยแล้ว พอแล้ว
ใส่คุตักเลยพี่น้อง ใส่คุตักเอา ยาก
ตักน้ำนี้เห็นไหมพาตักอ่ะ
มันมีกรรมกรเฮ็ดเองแหละนี่พี่น้อง
บอกว่าอยากเอาส่วนตักอีก
กรรมกรบ่หลาย ทั้งช่างทั้งกรรมกรพี่น้อง ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
บ่อน้ำปูนเขาเขาจะฆ่าคน
เป็นยัง
นะนี่
สิทาสิทาหินอีก
รถออกหมดเลย นี่มันคอยนี่นี่
ไปตัวออกบนนี่
นี่คือถาด <coughs> ถาดที่เราสิเตรียมไว้พี่น้อง ถ้าเอาใส่ ถาดที่เรากำลังก่อตีนนี่แหละพี่น้อง ราคามูลค่าที่ซื้อมาประมาณเก้าพันกว่า
เจ้าก้อยปูนงามเนาะ
เออ
บาทพี่น้อง
ไว้
เมื่อย
คืออะไรคืออะไรบ่
กำลังผสมปูน
คือแล้วแต่เห็ด
ติดบล็อกตีคานขึ้นพี่น้อง
เมื่อยมันจะไปเห็นงานตลอด
อุ้ยเขาบ่ได้ไปเห็นงานไหน
ไอ้ใหญ่เฮากำลังขล่น
โอ้ปฏิทิ
เมื่อยเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกกับปูนนี่เมื่อยเพิ่นว่า
เราไปเล่นไพ่เฮ้ย
คืองานน่ะ
เอ้ย
ลอยปูนเมื่อย
เมื่อยก็ต้องอดทน
โอ้ย
เล่นไพ่มันเมื่อย
อันนี้คือ
บ่เคยจะ
เนาะ
น้องชายผู้
เถื่อได้ โอ้ยปูนนั่น
เสียชีวิตพี่น้อง
เขาบ่ได้ไปเห็นงานเถื่อได้
อ้ายบ่แม่นน้องชายพี่น้อง
เอาเฮ้ยมึงนู่นไปเหตุอะไร
อ้ายเออเป็นอ้ายอ้าย
ฮะ
ไป
ปัดโทษ
ผู้ตาย
เหตุอะไร
จ้างเขาบ่เป็นแสน
ขอผิดพี่น้องขอโทษขออภัยนำ
เจ้าจาก ลูกสาวไปซื้อเหล้าหุ่นแล้วหน่อยนั่น
เฮาสิเอาบล็อกนี่ดินดินบล็อกนี่ดินจี้เฮานี่น่ะก่อขึ้นพี่น้อง
ว่าเถอะ บักลูกเคยนี่เนาะ
สองเรียนเลย อันสร้างไม้พี่น้อง
คือการ
เป็นลูกชายของ
บ่ห้ามแตก
เพิ่นนั่นแหละ
ห้ามแตกละมันบ่
หมอบ้านนอกก็ ซอยหน่อยหนึ่งพี่น้อง ซอยก่อซอยหยังหน่อยหนึ่งก่อแต่ตีนมันพี่น้อง บ่เป็นแต่ว่าจำเป็นเพราะบ่มีช่างพี่น้อง
ไปซื้อมาต่อ
บ่มีช่าง แดดพี่น้องไปเบิ่งก็ได้แดด โอ้ผาไวบางนึงนี่
เอาติดตัวนะอี
<coughs> มามาดคอหน่อยหนึ่ง
ก็ง่าย
เบิ่งฝีมือหมอสิเป็นจั่งใด
แต่ก็บ่ได้ถิ่มดอกก็แล้วก็ถิ่มเขาในนี่
อืม
หมอบ้านนอกเลยพี่น้อง กำลังเฮ็ดกำลังลงมือ
ตั้งเรียงแล้ว
สร้างปูนอันนี้พี่น้องหมอบ่เก่งดอก
มีกระทุ้งเลย
สมัครเล่น
เออ
มาตัวมันแตกกับสิ่งเขาได้นี่
ในไส
นี่ไรนี่
โอ้ย
สร้างสมัครเล่นอันนี้พี่น้อง
ในมุงในมุง
มันจะได้
แดดพี่น้องแดดขนาดมัน
รับมันบอก มันสลับหน่อยโพดคนคนเพิ่งนั่น
แดดก็ต้องทนเพราะว่าวันที่สิบสี่เป็นมื้อตั้งกองบุญเป็นมื้อแจกข้าวพี่น้อง ของผัวยายไฮเพิ่น มื้อวันที่สิบสี่แต่เราก็ต้องก่อตีนฐานนี้ไว้
มันบอกกองนะ
เหลือเวลาอีกสี่มื้อก็ได้ตั้งขึ้นพี่น้องให้สำเร็จ แต่ว่าคาดไว้ว่าการก่อสร้างตีนมันนี่ก็
พูดกับไรเชื่อบ่
สี่มื้อสามมื้อให้สำเร็จพี่น้อง
มันเชื่อเบิดพูดอีกหน่อยนะ
ก่อขึ้น ปูกะโหลปูหยังคักแน่
เฮ้ยต้องต้องต่อครับไม่ได้ขับเลยต่อพูดอะไรว่าต่อนะ
เฮ็ดขาเพิ่นว่า
สูงสูงในเจน
มันฟุ้งยังวะวันนี้ที่เอาสั่งให้ยังก็ สั่งให้เอาอย่าไปซื้ออีกเว้ย
ใช้เวลาก็โดนเติบได้สามสี่มื้อนะพี่น้อง
ต้องเอาแบบนี้
วันที่สิบสี่พี่น้อง ก็ ปฏิบัติการเริ่มตั้งกองบุญพี่น้อง
เฮ็ดตีนธาตุไปเนาะว่าหั่น เฮ็ดตีนธาตุพอ
อ้อหมอจักเป็นบ่เป็นพี่น้อง
พอเฒ่าโตบ่ไม้จนบ่อยากแล้ว
ลายสร้าง
ลายสร้าง
ผิดกันเนาะ
ลุยเลย
ผิดกันแต่ผุดเลย
เฮ็ดเอง
โอ้ยคือการกันนอนนู่อะไร
คืออยู่บ่พี่น้องคืออยู่บ่
ลายพวก ว่าลูกลูกชายเขาว่า
หมอบ้านนอกเลยปีหลังใส่กล้องพี่น้อง
ลูกชายเป็นลาตามันเยิบเราลงมา
หันหลังใส่กล้อง
มาผู้ผู้เฮ็ดลงมาแบบว่าผู้ผู้ลงมากำลังตีเธอผู้เฮ็ดก่อน เกือบบ่แล้วอีกอะไร
บ่คือบ่ได้ดอก
จักกี่ตีหาสิแตกเนาะ
มาดคออีกแล้วพี่น้อง
แล้วแล้วมาผู้กะโลกบ่เนี่ยจะใช่ขี้แกะ
ใหญ่เพิ่นเป็นผู้ขน
หัว
ว่าผู้สร้างใหญ่มากได้ไงลาดแล้ว
ปูน อ้อบ่ได้คือปานใดครับ
ทางใดเฮ้ย
ทางใต้
ทางชาย
จำเป็นพี่น้องบ่มีผู้ช่วย แซงว่ามันสร้างอันนี้พี่น้อง
ข้างในบ่สร้างชายเอามา
อะไรที่หมู่เห็นได้ดีนะเอาอ่ะ คนลายนี่นะหรือเปล่า
ไหน
คนลาย
เออ
ไปแล้ว พังเติมเลย
มันนาชุดเหรอ
โอ้ขันหัวบ่ติ๊กนิ่งนะบ่ บ่ต่อไปปะนี่
<laughs>
บ่ติ๊กนิ่งเติมได้ต่อไปปะนี่ไหน
นาตัวนี้ก็ไปแล้วนาลูกประชนนี่ก็เลย
อืมอืมแม่นล่ะ
ไปสิหมดเลย
ไปสิหมดแหละพวกนานานี่นี่นะ ให้ยังแต่บางน้องชิโน่เด้อ
ห้าเมตรสามสิบ
คันอยากได้บางแล้วเปล่าน้องชิโน่
อันคันอยากได้บางนะ
เออ เมียกระจุย
แดดบ่มีลมมื้อนี้พี่น้อง
เอ้ยมี
แดดก็แล้ว
กลมก็มี
กลมก็มี
ร้อนแดด
เตก็มี
เต้ก็มี
เมื่อยพี่น้องแต่ว่าทนอดทนให้
เต็มอยู่แถวนาบ่อนะ
<laughs>
มันแล้วตีนมันมื้อนี้
บ่ส่วนหลายเคยสู่นะบ่จึงมีแต่แอได้มาสี่แม่ช่วยมาโฮมกันแต่น้อย
มื้ออื่น มื้อต่อๆไปก็สิเฮ็ด ก่อขึ้นนี่เป็นสามชั้น
โอ้ยถามบ่ได้ก็มีแต่ซื้อแอพอว่า
เออ
หัว
หัวหน้ามันติ้วหน่อยเอ้เนาะ
ติ้วใช้
มันติ้วแต่บอกคนหนึ่งนะ
มันละพองนะ
มันห้องติ้วอ่ะ
เออพวกไปเล่นน่ะ
เออ
แอก็เล่นน่ะก็ได้
นี่ เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเราอยู่บนติ้ว
เฮ้ย
ตอนเป็นบ่าวไปเฮียนอยู่นำกันตะกี้นะครับ หม้อนี่มันติ้วนะว่ะ
ว้าวว้าวผู้ไทยจ้อยๆได้ลงไปน่ะ
เออ
อุ้ย
มันเห็นท่านนี่ว่ามันเป็นบ่ได้ที่ว่ามันไทย
เออบ่เว้าได้เรา เราบ่เว้าได้ผู้ไทยมาแทน ลงไปเอาคุยกับเพิ่นเด้ ไปบ่เว้าผู้ไทยเอาแล้ว
ไทยนี่ว่า
แล้วบ่จักเล่าเนาะเมื่อกี้ก็ว่าเราคนบ้านได้แล้วเว้าผู้ไทยเอาแหละ
เออ
ถามเขาห่วยเราคนบ้านอันนี้อ้าวบ้าน ว่าอ่ะนี่น้ำเขาห่วย ตายได้แบบนี้ แล้วแล้วมาเอ้ยหัวหน้าตัวนี้บ่ได้มาดอกมันนี่ คือที่ชอบว่า
เอางอกินน้ำก็หมดมือ
อืม
งัวกินน้ำไก่กับห่ม
เออวันนี้เอาไก่เข้าห่มอ่ะนี่
ไก่กับห่มงัวกินน้ำ
หมดมือโลดบ่
ตามขยืม
เฮ้ยดินคือผ่อยแท้เนาะ
โอ้ยดินใหม่ๆเลยนี่
บล็อกนี่นะ ถ้ามันให้กันกับเมียนี่ห้อย
ปั้นตอกแต่เวิดบ่
ตีนใส่ แตกหมด ขาเฮือนนะ
บอกเขาก็ตีแล้วนี่เบิ่งเนี่ยตีของมึงเขามันตีไว้เลยๆนะเว้ย
เนาะ
เออตีให้มัน
มึง
ห่างไว้ละลาย
ทึบไปก่อน ที่เยอะตัวนี้
มินเลย
อืม โอ้คือบ่ยับเข้ามาซะอ่อนนี่ เอายับเข้าบ่ได้หรอวะ
เออยับข่าวอีก
เอ้ย หมอนี่สิว่ามันสุด
มันต้องมาได้ มันต้องมาได้คุดทั้งนี้
แล้วแนวมันแล้วดิ
เอาตัวนี้เป็นแบบเลย
เอาพอดีแล้วแล้ว
เดียวเดียวเดียว
บ่ขุดนะ มันก็ยังไงพอแห้งเฮาอ่ะ
เนาะ
อ่าใหญ่
เว้ย ที่ท่าใบบอกบ่ได้มีสามีเพราะอันเด้อ
มาประเทศพูดเลยมันใหม่
เอามาก็เอามันฮอดซ้ำนี่ก็ยาเนาะที่ชอนี่
มันฮอดที่แบบก่อน
เออแม่นแหละ
นี่นี่
เออ
ก็ยาบัดนี้ก็เอาเข้าในเลย
รถสนับสนุนมันทั่วหัวหน้าเป็นพุทธเลยพุทธใหญ่ออกใหญ่ออกไปเลย
โอ้ยกว้างก็เอา เอาแทกแมตเป็นแบบให้งอนี่
ใหญ่ออกใหญ่ออก
มันสิเป็นหยัง
แต่จริงสากบุญแต่จริงนั่นนี่นะสากนั่น
นี่เฮาเอาแมตแมตเป็นแบบสมมุติทางนั้นทางนี้เอาสองเมตรทางนั้นเอาสองเมตรคือกันมันสิเป็นหยัง
เอาบ่สาเอาบ่ขาเอาบ่ขา
เอาตัวน้อยเป็นแบบมันก็แล้วเนาะ
ว่าแล้วแนวมันแล้ว
เอาตัวใหญ่เป็นแบบมันจะได้คูด
กว้างมันก็ได้นำแล้วเว้ย
คันสร้างบ่ได้น่ะใครเห็นยัง
ฮะ
คันสร้างบ่ได้น่ะใครเห็นยังก็ได้ว่า
แนวมันแล้ว
ใส่ไปไปยัง
ทุกคนไปย่อของการบ้านว่าหั่นน่ะเดี๋ยวบ่แล้วตาเถื่อจุสิเพน มาสีแม่มันสร้างลายว่ะ แล้วให้พออิ๋ว
สบายอีกเพราะว่า
ง่วงหมออันนี้ได้ของเรา
เออเขาก็สาบให้สร้างครับอันนั้นหัวหน้าคนมาสาบ หัวหน้าคนมาเทิงคนมาสาบ
ผมว่านะ
เอาแล้วเอา
เฮ้
หัวหน้าใส่หัวหน้าหมูบ่
หน้าหมู
เออ
เรียกอะไรของน่ะ
ห้ามือสุดท้าย
คันมาน่ะก็ คือคือเงียงๆของข่อยนะ
ว่ามันยังไงได้มั้งเขาพยายามมันตรงกัน
ว่า
มากระเทพูดละอ่านกันแล้วอุ้ยเพน
ที่มัน ที่มันหมอพระเอาเมื่อยังดอกดอกกระดิ่งวะ หมอบ่ได้ลงมาบ่บ่ได้โทรบอกหมอบ่ซะ
ก็สิมาอยู่ติ
มามือนี้น้องชายไปเอารถแล้วก็สิมานำน้องชาย
ไปไปเอาน่ะ
นี่
มึงมีก็ขึ้นมาเลย
เออมันไปเอารถมันเนี่ยขึ้นเนี่ย
รถหยัง
รถวิโก้ยัง โอ้พูดเราคือลายใช่เนาะโอ้หัวไปแล้วก็ได้เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
พอได้แต่งนี่แต่งทั้งนี้มันได้แบบนี้
แต่งทั้งหนามัน
ปูน
บ่ย่านดอกไอ้โอ้ย
เดี๋ยวหลายเติบ
หมอไปซื้อรถก็ไปซื้อไก่ตายแท้ อยู่ห้างน้ำเปรี้ยวเขาคือเห็นไรใช่
หมอบ่มัก
เขาเขาโอ้ยนี่แห้งมากแล้ว
มันใกล้นั่น
พอ
มันก็จะมาส่งเขาจะมาเอา
แห้งหาเรื่องเอาเรือรถน่ะ ฮะ
ผมก็สาขาคงเองที่มาส่งคุณ
เออ บ่ส่งยังว่าบ่ได้เลือกเอาหาน้ำเปรี้ยวนั่นเลือกเอารถเลย
ไอ้กระบวน
เอาไปซื้อเอานี่เดี๋ยวเอาพี่บ้าเอาไปซื้อเอาหม่องอื่นแน่
ตาใจเอาขางเหือนเนาะ
อืม บ่ได้หาเลือกเอาเลยจะมักคันใดมันงามๆ รู้ว่าเงินบ่ถึงเขาบ่
โอ้ยหาหกแสนเลย ห้าหกแสนเลย
แต่เอาลาไปจากเพียงนี้พี่น้อง มื้อหน้าเฮ็ดต่ออีกพี่น้อง สืบต่อเฮ็ดอีกใหม่ โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ
แสนกว่าบาท